สวัสดีทุกท่านค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน มาพบกับ Tantan Channel อีกเช่นเคยนะคะ ป้าจะมาทำเมนูลูกชิ้นปลาสดทอดนะคะ Hari ini saya ada nak buat fish ball ikan ya. Kita mari tengok cara-cara saya buat sama-sama. วัตถุดิบนะคะ มีปลานะคะ ป้าเลือกใช้ปลาทูนะคะ Ada ikan kembung. ปลาทูประมาณ 750 กรัมนะคะ ประมาณ 8 ตัวค่ะ มีไข่ไก่ค่ะ Ada telur. มีกระเทียม 5 กลีบนะคะ เราโขลกให้ละเอียดนะคะ Bawang putih kita tumbuk bagi halus ya. ส่วนผสมอื่นๆ เรามาดูพร้อมๆ กับขั้นตอนในการทำนะคะ เรามาทำส่วนของน้ำจิ้มก่อนนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ มีพริกสดนะคะ Ada cili ya. Kalau siapa tak suka makan pedas, tak payah taruh cili api yang merah ya, taruh cili hijau saja. ส่วนของพริกนะคะ ถ้าใครอยากทานแบบว่ารสชาติออกจากเผ็ดๆ นะคะ ไม่ต้องใส่พริกเขียวนะคะ เพราะว่าพริกเขียวรสชาติจะไม่เผ็ดนะคะ ใส่พริกแดงอย่างเดียวค่ะ มีกระเทียมค่ะ Ada bawang putih. มีรากผักชี 2 ต้นนะคะ Ada akar ketumbar แล้วก็มีผักชีเล็กน้อยนะคะ กระเทียม 5 กลีบนะคะ Taruh bawang putih. ใส่รากผักชีลงไปค่ะ Taruh akar ketumbar. ใส่ต้นผักชีเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำค่ะ Taruh air. น้ำ 750 ml นะคะ Air 750 ml ya. แล้วก็เราปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ Kita blend bagi halus. เทใส่หม้อเลยค่ะ เราใช้ไฟแรงในการเคี่ยวน้ำจิ้มนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ Taruh gula. ใส่เกลือค่ะ Taruh garam. ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ Taruh cuka. ช่วงนี้ป้าทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ ป้าก็เลยทำกับพริกเขียวค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ Taruh Ajinomoto sikit. Kalau siapa tak makan tak payah taruh, tak apa ya, Ajinomoto. เราเคี่ยวจนกว่ากลิ่นของพริกจะไม่เหม็นเขียวนะคะ รสชาติของน้ำจิ้มอร่อยแล้วนะคะ ป้าชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติออกจะหวานหน่อยๆ เค็มเล็กน้อย แล้วก็เปรี้ยวอมเปรี้ยวนะคะ สูตรของป้าจะไม่ใส่แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันนะคะ เผ็ดพอดีค่ะ ไม่เผ็ดมากนะคะ น้ำจิ้มของเราก็งวด เหลือเกือบครึ่งแล้วนะคะ พอน้ำจิ้มเริ่มงวดลดเกือบครึ่งนะคะ เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปนะคะ Taruh daun ketumbar แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ตั้งพักให้เย็นก่อนค่ะ แล้วก็เราใส่ขวดโหลใส่ในตู้เย็นนะคะ แต่ว่าป้าขอแนะนำว่าให้ใส่ในขวดโหลแก้วนะคะ อย่าใส่ในขวดโหลพลาสติกนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาแล่ปลาก่อนนะคะ เราเอาไส้ปลาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ Kita buang perut ikan, kita bersih dulu ya. แล้วก็หาใบมีดคมๆนะคะ เรามาขั้นตอนแรกเราจะมาแล่ปลานะคะ เอาส่วนของก้างปลาออกให้หมดนะคะ แล้วก็อีกด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ ต้องหามีดใบคมๆนะคะ เวลาแล่จะได้แล่สะดวกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราเอาส่วนของก้างออกให้หมดค่ะ ก้างปลาออกให้หมดค่ะ เราหั่นเนื้อปลาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าเราจะไปปั่นนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนของเนื้อปลาที่ติดกระดูกนะคะ เราเอาช้อนค่ะ เราขูดนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ การทำลูกชิ้นปลานะคะ ต้องเลือกซื้อปลาสดๆนะคะ ถ้าปลาไม่สดจะไม่อร่อยนะคะ ลูกชิ้นเราก็รสชาติจะไม่อร่อยนะคะ ถ้าปลาไม่สดนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นด้วยค่ะ ส่วนของหนังปลานะคะ จะเอาออกหรือว่าไม่เอาออกก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวมีดจะบาดมือค่ะ ไข่ปลาก็ใส่ด้วยนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวป้าขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ จากนั้นนะคะนำเนื้อปลาที่เราแล่เมื่อกี้นะคะ ใครจะตำหรือว่าไปปั่นก็ได้นะคะ ส่วนป้าจะปั่นมือนะคะ ถ้าใครจะปั่นกับเครื่องปั่นไฟฟ้านะคะ ระวังด้วยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่ทีละน้อยเวลาปั่นค่ะ ไม่อย่างนั้นเครื่องจะพังได้นะคะ Nak tumbuk atau nak blend pun boleh. Tapi kalau nak blend dengan blend elektrik, hati-hati sikit, jangan terus taruh banyak, taruh sikit-sikit masa kita blend. ใส่กระเทียมโขลกลงไปค่ะ Taruh bawang putih. Ni bawang putih saya sudah tumbuk ya.
เครื่องปั่นมือแบบนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องใช้แรงหน่อยค่ะ นี่นะคะ บดได้ประมาณนี้นะคะ ที่เห็นดำๆที่ว่ายังไม่ละเอียดนะคะ เป็นส่วนของหนังปลานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนการผสมพร้อมๆกันค่ะ เรามาผสมเลยค่ะ นี่ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ Ada telur ayam 1 biji. ไข่ไก่ตอกในภาชนะเล็กๆก่อนนะคะ อย่าตอกใส่ในภาชนะผสมเลยนะคะ ป้าก็ว่าไข่จะเสียนะคะ ไม่อย่างนั้นเสียดายนะคะ เราต้องเทส่วนนี้ทิ้งนะคะ ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ Taruh gula 1 sudu besar. ใส่ผงฟูครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ Taruh serbuk baking powder separuh sudu besar. มีน้ำเย็นจัดค่ะ Taruh air sejuk. แล้วก็เราคลุกเคล้าส่วนนี้ให้เข้ากันค่ะ ลูกชิ้นปลาของป้าจะเน้นปลานะคะ ถ้าเราทำกินเองนะคะ อร่อยมากนะคะ เราเน้นปลาค่ะ ใส่ผงชูรสนะคะ ส่วนของผงชูรสถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ Taruh Ajinomoto sikit. Kalau siapa tak makan tak payah taruh tak apa ya. ส่วนที่เห็นขาวๆนะคะ เป็นส่วนของหนังปลาค่ะ อย่างที่ป้าบอกค่ะ ถ้าใครจะเอาออกหรือว่าไม่เอาออกก็ได้นะคะ ส่วนของหนังปลานะคะ ส่วนของสัดส่วนเนื้อปลานะคะ ป้าชั่งทั้งตัวนะคะ ตอนที่ป้าชั่งป้ายังไม่เอาออกส่วนของหัวส่วนของไส้ปลานะคะ จากนั้นนะคะ พอเราคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันแล้วค่ะ Kita sudah gaul bagi rata. ใส่แป้งมันลงไปค่ะ Taruh tepung ubi kayu. เราคลุกเคล้าก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักเราจะคลุกเคล้ากับมือนะคะ ถามว่าแป้งมันใส่เยอะกว่าที่อัตราส่วนที่ป้าของป้าได้ไหม ใส่ได้ค่ะ แต่ว่ารสชาติจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ เพราะว่าจะมีรสชาติของแป้งเยอะนะคะ สูตรของป้าจะเน้นเนื้อปลานะคะ ถ้าใครอยากทราบว่าทำกับเนื้อปลาอะไรบ้าง มาทำกับเนื้อปลาชนิดไหนบ้างก็เม้นมาใต้คลิปได้นะคะ ถ้าป้าเห็นป้าจะรีบตอบนะคะ มือต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ เราคลุกมือนะคะ สะดวกที่สุดนะคะ มือของเราจะได้สัมผัส ถ้ายังมีก้างปลาหลงเหลือ เราจะได้เอาออกให้หมดนะคะ Tangan cuci bersih dulu ya sebelum kita nak gaul ni. คลุกเคล้าเลยค่ะ เรานวดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ถ้าเราทำกินเองนะคะ รสชาติจะต่างจากท้องตลาดนะคะ เพราะว่าตามท้องตลาดเน้นแป้งนะคะ แต่เราทำกินเองค่ะ อร่อยนะคะ เราใส่ปลาเยอะๆค่ะ เราเน้นปลานะคะ นี่นะคะ เราจะนวดได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันค่ะ โรยแป้งมันค่ะ ส่วนมือเราก็ทาแป้งบางๆค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เราก็ปั้นเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามชอบนะคะ ลองนะคะ สูตรของป้านี่สูตรเป๊ะๆนะคะ แล้วก็ปั้นๆกลมๆค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยค่ะ แต่ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเวลาเราทอดข้างในจะสุกยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆทานไม่หมดนะคะ สามารถนำไปแช่แข็งในตู้เย็นได้เลยค่ะ ปั้นเป็นกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ภาชนะให้เรียบร้อยปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ถ้าถามว่าถ้าเราทานไม่หมด เราทอดก่อนแล้วก็ค่อยไปแช่ในตู้เย็นได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่ารสชาติจะเปลี่ยนจากเดิมเล็กน้อยนะคะ ถ้าเราแช่แข็งแบบนี้รสชาติก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เราเน้นแป้งเยอะเวลาเราทอด พอลูกชิ้นเย็นตัวลง ตัวลูกชิ้นก็จะยุบค่ะ เดี๋ยวป้าขออนุญาตปั้นให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ป้าปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้ป้าจะทอดกินนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ป้าจะเก็บไว้นะคะ เพราะว่าป้ากินไม่หมดนะคะ เราปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซช่องแข็งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ Minyak sudah panas. ต้องทอดน้ำมันใหม่นะคะ รสชาติของลูกชิ้นจะได้อร่อยๆนะคะ Kita kena goreng minyak baru tau, baru fish ball kita sedap. Kalau kita goreng dengan minyak lama, tak sedap ya. เราอย่าเพิ่งไปคนนะคะ ให้ลูกชิ้นสุกนิดนึงค่ะ แล้วก็เราคนเลยค่ะ ใครจะทำขายก็ได้นะคะ ป้ารับรองว่าขายดีนะคะ เราใช้ไฟแรงในการทอดเลยค่ะ พอเราทอดได้สักพักนะคะ ลูกจะเริ่มพองตัวแล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาสดทอดนะคะ รสชาติจะต่างจากลูกชิ้นที่เราต้มก่อนแล้วก็นำมาทอดนะคะ อร่อยอย่างละแบบนะคะ เราจะทอดให้เหลืองเลยค่ะ พอเราทอดสักพักนะคะ ลูกชิ้นของเราก็จะมีรอยแตกนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้แสดงว่าลูกชิ้นของเราข้างในก็สุกดีแล้วค่ะ เราตักพักก่อนค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ กลมสวยมากค่ะ ลูกชิ้นของเรานะคะ เรามาทอดส่วนที่เหลือกันค่ะ ลูกชิ้นส่วนที่เหลืออาจจะไม่กลมๆนะคะ เพราะว่าเราวางนานเกินไปนะคะ เราบีบๆให้กลมๆจัดทรงให้กลมๆนิดนึงค่ะ ลูกชิ้นปลาสดทอดนะคะ ถึงแม้ว่าเย็นตัวนะคะ อันนี้เย็นตัวลงแล้วนะคะ ตัวลูกชิ้นก็ไม่ยุบนะคะ เดี๋ยวเรามาเสียบไม้กันค่ะ อร่อยมากนะคะ เรียบร้อยค่ะ ลูกชิ้นปลาสดทอดนะคะ ทานอุ่นๆ อร่อยมากนะคะ ก็จะทำกินทำขายก็ได้นะคะ ถ้าทำขายป้ารับรองว่าขายดีนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ถ้าใครไม่เคยทานนะคะ ลองทำสูตรของป้าดูนะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่อง Tantan Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวค่ะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ